ก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมเลยนะครับว่ามันต้องแยกกันสองเส้นเรื่องเนาะคือหนึ่งอ่ะผมอ่ะไม่ได้เป็นผู้เสียหายนะครับและผมก็ไม่ได้เข้าข้างนานาผมพูดตลอดเลยนะครับว่าคราวนี้เนี่ยนานาทำผิดจริงนะครับทำผิดต่อเพื่อนด้วยแล้วก็ล่าสุดก็เหมือนที่ทราบกันว่าอาจจะทำผิดทางด้านกฎหมายด้วยนะฮะก็ปล่อยไปตามกระบวนการทางกฎหมายกระบวนการต่างๆซึ่งอันนั้นน่ะเราไม่ก้าวล่วงอย่างแน่นอนนะครับอันนั้นคือด่าไหมด่าว่าไหมว่าตักเตือนไหมคือครบทุกอย่างแล้วว่าแบบไม่น่าทำอย่างนั้นเลยรวมทั้งเราก็เสียความรู้สึกเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ได้เล่าให้เราฟังนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือว่าตัวดาด้าก็มารู้เอาช่วงท้ายๆแล้วนะฮะแต่ส่วนของคำว่าเพื่อนน่ะเราก็ยังเป็นเพื่อนน่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ายัง support นานาอยู่ไหมเราก็ support นานาในฐานะของคำว่าเพื่อนแล้วก็พี่ชาย